เมื่อได้ข้อมูล พื้นฐานหรือข้อเท็จจริงดังนี้ ผมก็จะมาเข้าสู่เรื่องว่า ใครเป็นคนแอบบันทึกคลิปลับในบ้านจันทร์ส่องหล้า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เวลาประมาณ 5 โมงเย็น ผมก็เลยตั้งชื่อว่าคลิปลับจันทร์ส่องหล้า ทบทวนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ทำไมมันเกิดเหตุวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญโดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 คนได้ออกนั่งบัลลังก์และอ่านคำวินิจฉัยกรณี 40 สว ยื่นคำร้องให้ถอดถอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งเนื่องจากเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ กระทำการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง หลังจากอ่านคำวินิจฉัยในเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3 โมงเสร็จ อ่านไปประมาณ 30 กว่านาที มีมติให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งก็จะมีผลให้คณะรัฐมนตรีอีก 30 กว่าคนหลุดจากตำแหน่งไปด้วย หลังจากนายกรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐสภาก็คือความแตกตื่นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ทำหน้าที่ควบคุมที่ประชุมในขณะนั้นสั่งปิดประชุมทันที สสก็แตกฮือออกจากห้องประชุม นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎร แต่มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเทียบเคียงกันในเวลาประมาณก่อน 5 โมงเย็น ผู้สื่อข่าวได้รับสัญญาณว่าจะมีการประชุมทางการเมืองเกิดขึ้น ในเวลา 17 นาฬิกาที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ซอยจรัญสนิทวงศ์ 69 ซึ่งเป็นบ้านที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรได้แจ้งต่อสำนักงานคุมประพฤติกรมคุมประพฤติว่าในระหว่างที่พักโทษในคดีถูกสั่งจำคุกเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจะอาศัยอยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า มีข่าวออกมาอย่างนั้นสื่อมวลชนก็แห่กันไปรอที่หน้าบ้านพัก ซึ่งเรียกในภาษาการเมืองว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะตั้งชื่อบ้านอย่างนั้นครับเขาตั้งชื่อบ้านอย่างนั้นจริงๆว่าบ้านนี้ชื่อบ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์ 69 ก็เป็นบ้านพักของทักษิณชินวัตรในสถานะในวันที่ 14 นั้นยังเป็นนักโทษเด็ดขาดชายคดีทุจริตคอร์รัปชันอยู่ อธิบายเพิ่มเติมว่าในความเป็นจริงนี้บ้านจันทร์ส่องหล้าครอบครัวชินวัตรไม่ว่าจะเป็นอดีตภรรยาคุณหญิงพจมานดามาพงศ์หรือลูกๆไม่ว่าจะเป็นพานทองแท้พินทองทาหรือแพทองธารไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นหลายปีแล้วมาอยู่บ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นบริเวณย่านเกษตรนวมินทร์นะครับไม่อยากระบุหรอกแต่ว่าหลายคนก็รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่32แถวแถวเกษตรนวมินทร์ครอบครัวชินวัตรอดีตภรรยาและลูกทั้ง3คนก็มาสร้างบ้านคนละหลังคนละหลังคนละหลังและเพิ่งตอกเสาเข็มหลังใหม่สร้างให้คุณพ่อก็คือพันตำรวจโทประธานโทษถูกถอดยศแล้วสร้างให้ทักษิณชินวัตรนี่อยู่ที่บริเวณบ้านหลังใหม่ย่านเกษตรนวมินทร์นี่นะบ้านจันทร์ส่องหล้าก็เป็นบ้านที่มีคนงานอยู่คนรับใช้อยู่ลูกน้องอยู่ดูแลบ้านไว้แล้วก็ในช่วงที่กลับมาประเทศไทยหลังจากได้รับการพักโทษทักษิณชินวัตรก็มาอยู่ที่นี่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าที่ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เห็นและรับรู้อย่างละเอียดเพื่อจะยืนยันว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งไม่ได้พักที่บ้านหลังนั้นถ้าใครจะอ้างว่ามีการเข้าไปประชุมของหัวหน้าพรรคของเลขาธิการพรรคตามข่าวที่ปรากฏว่ามีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการพรรค หัวหน้าพรรค รองหัวหน้าพรรคและก็คนสำคัญนี่แห่ไปที่นั่นเนี่ย ถ้ามีการ บอกว่าไปคุยกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือนางสาวอุ๊งอิ๊ง ก็เป็นการตอแหลเป็นการโกหกเพราะนางสาวอุ๊งอิ๊งไม่ได้พักที่บ้านหลังนั้น ยืนยันนะครับ และในช่วงเวลาที่มีการประชุมกัน 5 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วเลิกประมาณสัก 6 โมงเศษ นางสาวอุ๊งอิ๊งยังอยู่บนเครื่องบิน เพราะเดินทางกลับจากจีน กลับจากปักกิ่งยังไม่ถึงประเทศไทย นางสาวอุ๊งอิ๊งได้รับแจ้งว่า ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่ง ก็ได้รับแจ้งให้รีบเดินทางกลับจากประเทศไทยซึ่งตอนนั้นไปทัศนศึกษากับคณะมินิปวอ มินิวปอที่ ปักกิ่ง การเดินทางจากปักกิ่งมาที่ไทยก็ใช้ระยะเวลา หลายชั่วโมงนะครับ 3-4 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำในขณะที่เขาประชุมกัน ที่บ้านหลังนั้น ยืนยันว่า หัวหน้าพรรค เพื่อไทยยังอยู่บนเครื่องบิน ยังไม่ถึงประเทศไทย แล้ว มันเกิดเรื่องคลิปลับอย่างไร เมื่อผู้สื่อข่าวไปรออยู่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าก็มีรถหลายคันเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอานผาดหมายเลขทะเบียน555รถเบลลี่รถโฟล์คสวาเกนรถนั่นรถนี่แห่กันเข้าไปหมด ถ่ายภาพมาได้ก็รู้ว่ามีใครไปประชุมที่นั่นบ้าง ตามข่าวที่สื่อมวลชนแถลงไปนั่นแหละครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคลิปลับ ก็อยากให้พี่น้อง รีบแชร์กันไปนะครับผมก็จะเปิดความลับที่สำคัญให้ท่านทั้งหลายทราบ เราในฐานะคนที่พูดคุยเรื่องการเมืองในฐานะคนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองและก็มีคนติดตาม พอสมควร ไม่ถือว่า จะต้องติดลำดับ top 5 top 10 ในประเทศแต่ยืนยันว่ามีคนติดตามพอสมควร และคนติดตามผมส่วนใหญ่ ก็คือคนในแวดวงทางการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในชุดปัจจุบันกว่า 90% กดติดตามผมทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube บางคนก็เข้ามาเป็นเพื่อนในไลน์ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองภาคประชาชนทั้งหมด100% กดติดตามผม ที่ในจำนวนคนที่กดติดตามใน TikTok ก็ 500,000 กว่า ใน Facebook ก็ 200,000 เศษ ใน YouTube ก็เกือบ 200,000 แล้วนี่ Twitter อีก 20,000 กว่า ที่ผมพูดให้ฟัง ก็เพื่อที่จะ สอดรับกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ในวันที่ 14 เวลากลางดึก นี่เกิดขึ้นกับผมจริง มีโทรศัพท์เข้ามาหาผม ซึ่งขอสงวนชื่อบุคคลที่โทรเข้ามาหาผมแต่เป็นคนที่ผมรู้จัก โทรมาเล่าว่า มีการแอบบันทึกเสียงเขาใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ มีการแอบบันทึกเสียง ในการประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อหัวค่ำ และ จะเปิด คลิปบันทึกเสียงนี้ ถ้าหากว่า ตำแหน่ง ที่ต่อรองกันไว้ที่รับปากกันไว้ ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลง มีคำถามหนึ่ง เขาถามผมว่า พี่ไทกรกล้าเปิดคลิปนี้ไหม มันก็ถามผม ในคืนวันที่14 สิงหาคม มีเวลาโทรเข้ามาชัดเจนครับ เขาถามผมว่ากล้าเปิดคลิป เสียงนี้ไหม ผมก็ตอบไปในทันทีทันใดว่ากล้าเปิดเอามาให้ตอนนี้ก็จะเปิดตอนนี้แหละ ผมก็แจ้งเขาไปอย่างนั้น เขายังบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน รอดูก่อนว่าที่ตกลงกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั้น เป็นไปตามที่ตกลงไหม ถ้าไม่เป็นไปตามที่ตกลง คลิปนี้ถูกเผยแพร่แน่นอนแล้วก็จะเอามาให้ผม เปิดด้วย คุยกันได้สักประมาณ5 นาทีเสร็จๆก็วางสาย ท่านทั้งหลายครับ ความคิดแรกหลังจากที่ผมวางสายไปนั้น ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าจะมีการบันทึก ไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียง หรือในตอนหลังบอกว่ามีทั้งภาพทั้งเสียงเนี่ย ในบ้านจันทร์ส่องหล้า ไม่มีใครกล้าบันทึกคลิปลับ ในบ้านจันทร์ส่องหล้านั่นคือความคิดแรกของผมหลังจากที่ผมวางสายเพราะผมได้รับการติดต่อมาว่าถ้า ไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้ พี่ไทกรกล้าเปิดคลิปนี้ไหม ผมก็ตอบ ไปแล้วว่าเปิดกล้าเปิดเอามาตอนนี้เปิดให้ตอนนี้ เขาบอกเดี๋ยวขอ ให้ไม่ได้ตามที่เขาตกลงกันไว้ก่อน นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมในวันที่14 สิงหาคม 2567 เวลากลางดึก ผมไม่เชื่อ หลังจากนั้นก็ปล่อยเวลาพอสมควร โหวต รับรองเห็นชอบให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกไปแล้วก็ทอดเวลาไป ผมได้ไป รับประทานอาหารกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง ก็ไปกัน 3-4 คนนะคุยกัน ผู้ใหญ่ท่านนั้นท่านได้บอกผมว่า ได้ข่าวจาก พลเรือ ประธานโทษครับได้ข่าวจากพลเอกรอเรือนี่ขอสงวนชื่อจริงท่านไว้ พลเอกรอเรือเตรียมทหารรุ่น20 กว่าผมไม่อยากระบุรุ่นนะครับถ้าระบุรุ่นไปปุ๊บ <laughs> รู้ทันทีว่าใคร ผมขอเก็บไว้สงวนไว้ก็แล้วกัน พลเอกรอเรือ นายทหารรุ่นเตรียมทหารรุ่น20 กว่านี่ยศพลเอกนะครับ เป็นทหารบก จะได้ชัดเจนไปเป็นทหารบก ชื่อรอเรือ เป็นเตรียมทหารรุ่น20 กว่า ยืนยันกับผู้ใหญ่ท่านนี้ว่า ได้ดูและได้ฟัง คลิปที่เขาแอบบันทึก ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แล้ว ผมก็ถามว่าในคลิปเป็นเรื่องอะไรเขาบอกในคลิป เป็น เสียงของ บุคคล คนหนึ่งซึ่งเปิดออกมาแล้วเป็นทั้งเสียงทั้งภาพเขายืนยันว่าทั้งเสียงทั้งภาพนะครับที่เปิดออกมาแล้วนี่ เป็นการกระทำในการครอบงำสั่งการบงการให้เกิด การจัดตั้งรัฐบาลตามความต้องการของบุคคลคนนี้ ไอ้ความเชื่อของผม ในตอนกลางดึก ของวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ที่มีคนโทรมาถามผมว่ากล้าเปิดคลิปนี้ไหม มันก็ชัก มีเค้าลางเลยเว้ย ในความรู้สึกผม แต่หลังจากที่ผมฟัง ผู้ใหญ่ท่านนี้พูดว่าพลเอกรอเรือ ยืนยันว่าได้ดูได้ยิน คลิปนี้แล้วเนี่ย ผมก็ ชัก เริ่มเชื่อนะครับ <laughs> เริ่มเชื่อตั้งแต่วันนั้น จนกระทั่งเมื่อวานนี้ เพื่อนของผมเป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง คุยกับผมเรื่องนี้ ว่าได้รับการยืนยันว่ามีคลิปที่แอบบันทึก ไว้ ในการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลในช่วงเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนกระทั่งถึง 6 โมงเศษๆในบ้านจันทร์ส่องหล้ามีคลิปจริง ผมฟัง ข้อมูลนี้จากบรรณาธิการข่าวการเมืองซึ่งเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ผมก็ตังหงิดใจ ผมจึงโทรศัพท์ถามไปที่คนที่โทรหาผม ตอนกลางคืนวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ว่า ไอ้คลิปนี่มันมีจริงหรือมีหลอกผมก็ถามคลิปมีจริงหรือมีหลอกเนี่ย แล้วคนที่เอา คลิปนั้นมานี่เป็นใคร สิ่งหนึ่งที่ยืนยันก็คือ เป็นคนสำคัญแต่ ไม่ได้เป็นคน ที่อยู่ในแวดล้อมของ บ้านป่า นี่สำคัญนะครับ ไม่ใช่คนที่อยู่ใน อาณาจักรของบ้านป่า แต่ ใกล้ชิด กับน้องคนหนึ่ง หรือลุงอีกคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ลุงที่บ้านป่า ท่านทั้งหลายครับ ซึ่งข้อมูลมันก็ขัดกันไง ขัดกันระหว่างที่ เพื่อนผมที่เป็นบรรณาธิการข่าวการเมืองเนี่ยโทรมาบอกว่า คลิปนี้ อยู่ในมือ ของคนบ้านป่าเรียบร้อยแล้ว แต่ผมโทรไปหาคนที่คุยกับผมตอนกลางดึกวันที่ 14เขายืนยันว่าไม่ใช่ คนของลุงป้อมอ๋อมันจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นคนของลุงป้อมหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ใช่คนของลุงป้อมเป็นอีกคนหนึ่งเป็นลุงอีกคนหนึ่ง ผมก็ถามว่ามันก็มีอยู่3ลุงอะ ลุงตู่ ลุงป๊อก ถ้าไม่ใช่เป็นคนของลุงป้อม มันก็เป็นคนของลุงตู่หรือลุงป๊อกไหมผมถามย้ำ เขาบอกว่าให้พี่ไปคิดเอาเองก็แล้วกันผมก็คิดไม่ออกเลยครับทีนี้ แต่ ผมก็มานั่งคิดว่า พลเรือประธานโทษพลเอกรอเรือ ได้ตำแหน่งสำคัญ ได้ตำแหน่งสำคัญ ในยุคใครมีอำนาจผมก็ค้นหาไปแล้วก็โป๊ะเชะ โป๊ะเชะ จริง จริงตามคนที่บอกผมว่าคือ ไม่ได้เกี่ยว สายสัมพันธ์กับบ้านป่า ของพลเอกรอเรือนี้ ไม่มี แต่ ไปสัมพันธ์กับอีก ซีกหนึ่ง เมื่อได้ข้อมูล พื้นฐานหรือข้อเท็จจริงดังนี้ ผมก็จะมา เข้าสู่เรื่องว่า ใคร เป็นคน แอบบันทึกคลิปลับในบ้านจันทร์ส่องหล้า แชร์กันไปครับ ใคร เป็นคน แอบบันทึกคลิปลับ ในบ้านจันทร์ส่องหล้าในเหตุการณ์ เจรจาจัดตั้งรัฐบาล เมื่อวานนี้ คนสนิทของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ คุณสามารถเจนชัยกิจวณิช ได้ให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้นระหว่างพรรค พลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทย ที่พรรคเพื่อไทยหลอกให้พลังประชารัฐ ลงคะแนนเห็นชอบให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี39เสียงแล้วก็ถีบทิ้ง มีประโยคหนึ่งที่คุณสามารถ ได้ กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 ที่มีการประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ระบุว่าขอให้ทุกพรรคการเมือง สนับสนุนชัยเกษม นิติสิริ เป็นนายกรัฐมนตรี ชัยเกษมจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแค่3 เดือน หลังจากนั้น ก็จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ในช่วงที่จัดตั้งรัฐบาลของนายชัยเกษมนั้น ทุกพรรค จะ ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรี ตามโควต้าเดิมคนที่เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วก็เป็นรัฐมนตรีต่อไป คำถามคือว่า ใครเป็นคนให้ข้อมูลนี้ กับ นายสามารถเจน ชัยกิจวณิชคนสนิทของพลเอกประวิตร ซึ่งผมก็ฟังแล้วนี่ ท่วงทำนองการพูดจา การอธิบายการร้อยเรียงข้อมูล สื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน ได้เข้าใจว่ามันมีการเจรจาอย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นการอธิบายที่ตรงไปตรงมาครบถ้วน ก็ฝากพลังประชารัฐนะครับ ถ้าได้เป็นฝ่ายค้านแล้วก็ โฆษกประจำตัว หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนี่ก็น่าจะเป็นคุณสามารถนี่แหละ ชัดเจนฉะฉาน น่าจะเป็นการทำงานการเมืองเชิงรุก เพราะฝ่ายค้านจะต้องทำงานการเมืองเชิงรุกนะ ไม่ต้องได้อย่างคนอย่างนายสามารถนี่ไปเป็นโฆษกพรรคหรือไม่อย่างนั้นก็ไปเป็นโฆษกประจำตัวของพลเอกประวิตรมันจะได้ปะฉะดะกับพรรคเพื่อไทยได้